บางทีเราตั้งความหวังไว้อย่างหนึ่งผลมันออกมาไม่ได้อย่างที่หวังมันก็เสียใจ ท้อใจ เราเอาจิตไปยึดมั่นถือมั่นในบางสิ่งบางอย่างเกินไป แม้กับความสำเร็จหรือความไม่สำเร็จ ความสมหวังหรือความไม่สมหวังให้เป็นกลางให้ได้นะทำใจของเรา ทุกคนก็ชอบความสมหวังนะไม่มีใครชอบความผิดหวัง แต่เมื่อมันผิดหวังแล้วเราทำใจไม่ทุกข์ได้ไหมนะให้ใจมันเป็นเรื่องปกติ ต่อไปเราก็จะไม่ทุกข์กับอะไร กิเลสความมีตัวตนของเราก็น้อยลงไปเรื่อยๆนะปลงปล่อยวางลง มันไม่มีอะไรจะทำให้ทุกข์ได้อีกแล้วตรงนี้เราพยายามฝึกให้จิตใจของเรานะ เป็นปกติให้ได้ ปล่อยวางได้นะมันก็จะเริ่มเข้าใจว่าที่เราทุกข์ไปเนี่ย เพราะเราไปหลงยึดมันยึดทุกสิ่งแม้กระทั่งความสำเร็จหรือความสมหวังเราก็ไปหลงยึดมัน เราลืมไปว่าบางอย่างมันก็อาจจะไม่สำเร็จก็ได้ก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร รู้เข้าใจเมตตาปล่อยวางทั้งหมดเข้าใจทุกสิ่งนะวางทุกสิ่งลงได้